สวัสดีครับ พบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube มาดูคลิปนี้นะครับ นี่มันคืออะไรนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่ามันเป็นอาหารประเภทไหนของเขมร ในคลิปนี้นะครับ เขาก็กำลังคนนะครับ ในนั้นนะมันเป็นคล้ายๆเส้นหมี่หรือเส้นขนมจีนนะครับ ให้ผมคิด ให้ผมเดา ผมว่าน่าจะเป็นเส้นหมี่นะครับ ลวกให้สุก แล้วก็แช่น้ำเย็นสักหน่อยนะ ให้มันแตกๆกัน แล้วก็เอาลงไปในเนี่ยในถังเนี่ย แล้วก็เอามือขยำขยำนะครับ คนให้มันเข้ากัน ในนั้นมันจะมีต้นหอมมีถั่วงอกที่เห็นๆนะครับ แล้วก็ขยำขยำให้มันเข้ากัน แล้วก็ล้วงขึ้นมาแล้วก็ขยำกันนะครับ ผมอยากรู้ว่ามันคืออาหารประเภทไหนของเขมรนะครับ ถ้าบ้านเรานะครับ ผัดหมี่มันก็ต้องผัดในกระทะใช่ไหมซัวขนมจีนมันก็ต้องตำใส่ครกนะ เนี่ยมันคืออะไร ผัดหมี่ก็ไม่ใช่ หรือจะเป็นขยำหมี่นะใช่ไหมขยำหมี่นะครับ ในคลิปนี้คืองานบุญนะครับ ได้ยินเสียงพระสวดด้วย จะเป็นงานอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นงานบุญ ตอนนี้มันออกพรรษาใช่ไหมน่าจะบุญกฐินบ้านเขาเลยนะ แล้วก็มาทำโรงทานกันหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย แต่อยากรู้ว่าคืออาหารประเภทไหนนะครับ ที่เขาทำกันแบบนี้ ผัดหมี่ก็ไม่ใช่ซัวขนมจีนก็ไม่ใช่ แล้วมันคืออะไร
ฮะ